<laughs> หลีแม่ถ้าจะเอแม่ได้นะ <laughs> สิว่ามาอันเก็บ ลกคาไปต้มแจ่วป่นปลาพี่น้อง หาปลาได้หลาย เทิงทอดเทิงป่นเทิงแกงล่ะ ช่วงนี้กินปลาจ้ะ ท่านว่าสวัสดีท่านผู้ชมคนลูก
สวัสดีครับ แม่ดอกนี่มันหักไหม
อีหยังลูก
นี่ดอกนี่
โอ้มันหักลูกตัดหญ้าถือที่นั่น
แม่นบุจัก
ลูกเพิ่นตัดหญ้าออกพี่แปลนเบิดเลยอ้อยทางนี้ก็งามละลูกพุ่นนะ อ้อยแดง กอกน้ำกระโดกดีพี่น้อง
ปลูกข้าวเดียวไงเลยเนาะ
ครับ
เออนั่นเนี่ย
ปลูกข้าวเดียวก็ใหญ่คนก็ใหญ่ครับ ต้นไม้ก็ใหญ่ครับ เห็นบ่แม่แซ่ความทรงจำในเฟซ
เอาขี้หินออกก่อน
อัน ปีหนึ่งผ่านไปไวแห้งพี่น้อง คนก็ใหญ่ไวนี่ อันต้นไม้ก็ใหญ่ไวไว เดี๋ยวแม่สิลกดอกผ้าพี่น้องเฮาเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง บ่ได้ใส่ฝุ่นให้จักเทื่อพี่น้อง มันเลยบ่สมบูรณ์ปานใด ลกขึ้นบ่ลกบ่ขึ้นดอกนี่ มือเดียว
มันต้องหดน่ะ
บ่มันต้องสองมือ มันจังบ่ก้นขี้ทาง นี่ อุ้ยนั่น <laughs> แม่
นี่
ว่าแล้วมันสิก้นขี้ทางแนวนั้น
ได้แล้ว
ครับ
คนหินทาง
ก้นขี้ทางเลย ยังนอนอยู่สวนอยู่เด้อพี่น้อง
ได้แล้วดอกนึง
ครับ ลกอีกเบิ้งลกต้นอันมันใบออกบ่ทันหลายนี่ลูก นี่ ตัวนี้นี่จังสี่นี่เออ
ตัวนี้ เอาบ่
ระวังน้ำเด้อ เก่งในท่านว่าเฮ็ดหยังซอยแม่เฮ็ดเปียกซอยแม่ได้เบิดแล้ว
นี่
ครับครับ นั่นล่ะ เดี๋ยว
นี่ดอกนี่
แม่บ่เอาตัวนั้นบ่เอามันแก่แล้วลูก เอาแต่ตัวใบมันหน่อยๆคือตัวนั้นน่ะเห็นบ่เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
นี่ตัวนี้
บ่ได้บำรุงให้ ใบมันก็เหลืองพี่น้อง ต้องถางลงแล้วก็เอาฝุ่นใส่ รดน้ำให้บานนี้แตกยอดออกให้กินอยู่เบิดปีจ้ะ ลกได้บ่ลูกลกได้บ่
ดอกได้อยู่
พี่
แม่เบิ่ง
เออแม่ต้องลกสองมือแม่จังสิลกได้
แม่ถ่ายคลิปอยู่
แม่ถ่ายคลิปอยู่
นี่
โอ้เก่งเก่งเดี๋ยวแม่สิลกเอง เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าเบิง
อัน
ไปเบิงบักฮุ่งเหลืองนำ พาเบิงแต่สวนเจ้าของอยู่นี่ล่ะพี่น้องอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อจ้ะ ขนาดว่าบ่ไปไสก็ยังได้ติดโควิดอยู่เนาะท่านว่าเนาะ
ห้องอายเศร้าละ
ของอ้ายเศร้าแล้ว ของแม่ก็เศร้าคือกัน แต่ว่าต้องรอกักตัวให้ครบ10 มื้อพี่น้อง กินยาหมอ <laughs> <coughs> โชคดีแต่ว่าญาติพี่น้องเพิ่นเอาแนวกินแนวอยากมาส่งตลอดพี่น้อง
ตัวนี้บ่
บ่อืดแนวกินคันผู้ที่บ่มีพี่มีน้องส่งแนวกินก็ลำบากอยู่เด้ เป็นช่วงที่กักโตหลายๆมื้อนี่พี่น้องก็บ่มีเงินซื้อกินนี่ล่ะ สิลำบากอยู่ นับตั้งแต่น้ำพี่ละได้ซื้อเพิ่นกินจักไผสิไปซื้อให้กินเนาะ แต่ว่าครอบครัว เฮานี่มัน บ่แม่นตัวนั้นเอาบ่ได้ลูก
เอาบ่
แนวกินเจ้าของแน่แนวกินญาติพี่น้องเพิ่นมาให้มื้อละ 3-4 เจ้าจ้ะเพิ่นมาให้ ซุมื้อพี่น้อง ไข่แน่อยู่จ้ะ
เอาดอกใหญ่ๆเลยล่ะ
ดอกใหญ่ๆมันบ่ได้เลยลูก
เอาบ่
มันแก่เอาไปกินก็บ่ได้ ของ
นี่ก็บ่เอา
ผู้นำเพิ่นก็มาให้ปลากระป๋องให้ไข่ล่ะพี่น้อง
เอามา
หลายหลายอย่าง
อยู่เหือนแต่
บ่
เอาวางไว้
เต็ มเลยบ่ ของกินหลายแห่ง
ปลากระป๋องบ่มี สิเอาดอกได้มันแม่น
เดี๋ยวแม่สิลกเองดอกลูก มันต้องลกสองมือ
ไอ้ลกสองมือนี่
เสียงก็ยังแหบๆอยู่จ้ะ <coughs> ขออภัยเด้อพี่น้อง เอา นั่นเก็บหน่วยเหลืองใต้สุดเด้อลูกหน่วยสีสมเด้อ หันมาเบิ่งหันมาเบิ่งก่อน ใหญ่ไว้แห้งเด้ท่านว่าโอ้ย หน่วยนี้ลูกห้น่วยนี้มันจังสุกหน่วยมันออกสีสมนี่แม่นเอาไปบ่มไว้กิน
โอ ตัวนี้บ่
นี่ละนี่ละเก็บเบิ่ง โอ้ยบางกล่องจ่อยเว้ยเอามาเบิ่งนั่นล่ะ กระทยอยสุกอยู่จากกระตากในไหวอยู่ให้พี่น้องเฮาผู้ใดอยากได้
เหลืออยู่
กระส่งให้จ้ะ เหลืองงามดี ปลูกโซ่ปลูกประดับก็ได้พี่น้องนี่
แม่อยู่เที่ยงเขามี บุงเหลืองนำเลย เท่านี้ล่ะ
อยู่เทืองก็มี งามดีเนาะ พี่น้อง
หลายแห่งเลย
เอาพาพี่น้องเฮาเบิ่งหยังแหน่ไป เดี๋ยวแม่จังสิมาโลกเอาดอกไปปนปลาไว้ให้ลุงกินแหลง กับลวกข่า กินง่ายๆพี่น้อง ใช้ชีวิตง่ายๆ
ตรงนี้แข่งไหม
มันสูงบ่
เออ
แท่งน้ำ
สูงอ่ะ
นี่อ้อยแดงอ้อย ขวนพี่น้อง ถ่ายคลิปปลูกอยู่ท่านว่าปลูกกับมาวิน ใหญ่แล้วข้าวเดียว
ข้าวเดียวไหม
แล้วมันสูงขึ้นอีกจักหน่อยเฮาจังค่อยมาหลอกกาบมันออกเนาะลูกเนาะ
อืม
ไปเบิ่งไฟนี่แน่ อันผ้าเบิ่งแต่ไฟบักพร้าวผ้าเบิ่งแต่ไฟกล้วย
นี่
ทางนี่ต้นลำไย
หัวลำไร
เอาถ่ายรูปเบิ่ง เอาไปเบิ่งแม่สิถ่ายรูปลงเฟซไว้เปรียบเทียบเอาอย่าหลีที่หลัง <laughs> คือหลี เออ นี่มีท่า ไม่ว่าต้นแซงขา นี่ว่าพี่น้อง ไปตัด เอาอยู่ฝั่ง
ตาทั้ง
ไป นี่ก็ถามเฮานี่บ่ โอ้มันมาเฮ็ดใส่บ่ลูก
แม่นบุ
เออนี่
อายุปากขวบ
บ่ครับ
ตอนเช้าโควิด
โอ้ตอนเช้าโควิด
อืม
นี่ งามสุต้นอยู่ดอกพี่น้องเบิ่งถ้ารุ่นกันปีนี้สิเป็นหน่วยบ่ <coughs> ขออภัยเด้อจ้ะเด้อ <laughs> อีกแล้วนะ อัน เป่าให้แต่แม่ได้ลูกก็ได้ เบาร้ายกับเจ็บคอบ่ท่านว่า
อันนี้ก็ต้นมะพร้าว
โอ้อันนี้ก็ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวปลูกไหม
มีหลายต้น
มีหลายต้นอยู่ ฟังนี่10 ต้น20 ต้นอยู่ดอกเทิงม่วนรอบคู่ช้า นี่เดี๋ยวซ้อมไม้พี่น้องดวงมาเจาะ
อืม
ต้นกับ นี่3 ต้นเลยเฮียงกันนี่ต้นงามๆจังสิล่ะจ้ะ เผลอบ่ได้เลยพี่น้องดวงเจาะตายแก่แดเลย
เออ มัน บ่ออกบ่ผ่านเถื่อ
บอกหน่วยจักเทื่อบ่ลูกโอ้เดี๋ยวมันก็ออกลูกเดี๋ยวมันก็ออกพี่ บะเขือนี่บ่ได้ปลูกพี่น้องหว่านในมันไหวเลย มันได้น้ำจากบักพร้าวบักอันนี้ก็ได้กิน
พี่ตัวใหญ่
จ้ะนี่ โอ้ยบ่ได้เก็บให้หมู่เพิ่นกินอัน
อืม
มันเจ้าของเป็นโควิดย่านเพิ่นว่ารังเกียจนะพี่น้อง
อืม
ให้เศร้าก่อนเก็บไปบ่ได้ขายดอกไปแจกพี่น้องกิน
แม่ มาถ่ายทั้งทีนำ
ใส่ทางไหนลูก
นี่ทั้งที
โอ้ทั้งพุ่นก็หลายบ่ลูกบ่ ครับครับครับ
ทั้งนี้ใหญ่อยู่เด้
โอ้หน่วยใหญ่
นี่
หน่วยใหญ่มันแก่แล้วกินบ่แซ่บได้ลูกนี่
นี่นั่นนี่
นี่ มันแก่มันกินบ่แซ่บ
อืม
นี่หน่วยอ่อนพอดีเลยนี่
คันหน่วยเรา
เดี๋ยวให้ลุงเก็บ
คันหน่วยเราเฮาก็เก็บทิ้ง
หน่วยน้ำเฮาก็เก็บถิ่ม หน่วยมันสุกเฮากะ ยองยองเอาแต่ไหนมันล่ะพี่น้องมาบานเลย
อืม เมื่อวานทั้งที
จ้ะ ปุ่น เฮือนพ่อใหญ่ใส่พ่อใหญ่ใส่ได้เฮือนใหม่
เออ
แม่ต้อยก็ได้เฮือนใหม่บ่ลูก
อืม
พากันได้เฮือนใหม่พุ่นละหลัง
โอ้อันนี้ก็ออกอ่ะ
โอ้อันนี้ก็ออกแล้ว
เออ
โอ้อีหยังลูกนี่เพิ่นเอิ้นหยังนี่
โอ้โห
บะเขียบครับ
ว่าเขียว เคยกินอยุ่มันลูกใหญ่ๆ
ครับ บักเขียบ บักเขียบบักเขียบบักเขียบพันธุ์เขียวเกษตรพี่น้องหน่วยใหญ่
ตัวใหญ่แน่
ใหญ่กว่าบักเขียบหนังเฮาบ้านเฮาอยู่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงาน นี่เน่าไปนำก็มี
นี่หน่วยเนานี่
มันขาดน้ำเด้นี่
เอ้นี่
นี่
ผู้ใดหดน้ำให้มัน
แห้งละ เออบ่ได้หดน้ำอีหลี
เออ
ปลูกไว้ธรรมศาสตร์เลย
เออผู้ใดหดน้ำ
เดี๋ยวเบิ่งมันเหลือซ้ำใดก็กินซ้ำนั้นปีนี้เฮาเอาในมันกาไว้ต่อปลูก เพิ่นขายกันเห็นเพิ่นขายอันโลละ35พุ่นได้พี่น้องบ่เขียบก็ได้3 โล 100บักกะเสกพอกินเมียงอยู่ตัวนี่
แม่
แก่แล้ว
เออ
อย่าไปไก่สะลูก
เออมันสิตุ่มลงซะ
มันสิตก มันสิตุ่มลงสะ
เออ
ลอยน้ำบ่เป็นเทิงแม่เทิงลูกได้นี่
เออ
<laughs> ท่านว่าให้กลางมุงไหว่าหันนี่
วัน
<coughs> เบิ่งคลิปเจ้าของ เวลาแม่ถ่าย คลิปแล้วเพิ่นก็อยากให้เปิดเบิ่งเด้ <laughs> ม่วนบ่เบิ่งคลิปเจ้าของ
มอน
เบิ่งแล้วก็หัวบ่ลูกเอ
เออ้
ย
เออ
หอยกับไข่เต็มอยู่ซ้ำเสาเถียงพี่น้อง
เออ
มีปลาลูกคอกหมู่หนึ่ง อยู่นี่ จะว่าเปิดน้ำเติมให้เรื่อยๆนั่นดิ
ไอเห็นปลาคอตัวน้อยๆอยู่หั่น
ปลาคอ
อยู่หน้าเฮา
ปุ่นลุงไปจับปลาอยู่ปุ่นอยู่งั้นหน้าเฮา อันมาปล่อยในหลองบักผาวนี่เด้นี่เด้นี่เด้ลูก นี่เด้นี่เด้นี่เด้
ใส่อะ นี่บ่
โมนี่เป็นพันโตปุ่นได้นี่
โอ้
เห็นบ่พี่น้องมันดำดำ
ไอก็เห็นแล้ว
หนูอ้ายก็เห็นแล้ว
อยู่ห้องบักผ่า
เออเดี๋ยวแม่มันก็นำเบิง
แค่นี้แล้วมันหลาย อืม
แม่มันโตบ่ใหญ่เด้
ตัว
โตว่าบ่อนแห้งๆมื้อนั้นล่ะพี่น้องเห็นโตมันแล้ว
เออ
โตบ่ใหญ่เนาะท่านว่าเนาะ
แม่ อืม
ว่าแต่โตซ้ำขาแม่ติ
นี
อยากว่าแกงหน่อไม้
่ หาเจ้า
มื้ออื่นสิไปแย่ไข่มดแดงมาใส่แกงหน่อไม้มันจังแซ่บ เอาคลิปนี้พาเลาะซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวไปขุด ไปลกคาก่อน เนาะ ลาท่านผู้ชมก่อนลูก
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจท่านว่าเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า